สวัสดีครับ พบกับบูธเวสป้าพัฒนาการได้เลยที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์เลยโอ้ยต้องบอกว่าเรายกรถยกกองทัพมายกโปรโมชั่นมาจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าที่อยู่โซนบางกะปิ โซนรามคำแหง โซนลาดพร้าวมาเลยครับใครที่มาเดินช่วงนี้ว่าจะเป็นเทศกาลวาเลนไทน์นะครับหรือเทศกาลต่างๆ หรือส่วนของลดราคาที่ห้างเขาจัดต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ถ้าใครมาที่เดอะมอลล์บางกะปิอย่าลืมมาแวะชมบูธเวสป้าของเรานะครับบูธเวสป้าของเรานะครับตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น G นะครับผมก็อยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟ122 เลยนะครับปะเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับน้องเซลล์นะครับที่อยู่ประจำบูธของเรานะครับผมเดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์สเขาจะพาเราไปดูบูธว่าเราเอารถรุ่นอะไรมาบ้างแล้วก็มีโปรเด็ดๆอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูคันแรกเลยปะไปดูกันเลยครับกับเจ้าสปริน S150 คันนี้เป็นไงบ้างน้องเฟิร์สคันนี้เป็นไงบ้าง
โห ยอดฮิตเลยลูกค้าชอบมากเลยค่ะรุ่นนี้
โอ้โหนี่นะจองกับเฟิร์สจัดอะไรบ้างจัดอะไรให้
ของแถมมีให้นะคะ มีที่พักเท้าให้งาน CN
แล้วก็มีอะไรอีก
พร้อมส่วนลดสูงสุด 8,000 บาทนะคะต้องรีบจองที่บูธ
โอ้โห ก็คือว่าจองกับเฟิร์สภายในบูธตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 นี้
ใช่
มีพักเท้าให้
มีพักเท้าให้ มีของแถม
มีของแถมพิเศษให้แล้วก็สุดท้ายมีส่วนลดให้อีก
เยอะเลย 8,000 บาท
8,000 สำหรับรุ่นสปริน S
ใช่ค่ะใช่
150โอ้โห
สปิน S 150ต้องรีบจองนะคะ
ให้ทุกสีเลยไหม
ทุกสีเลย
นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีขาวสีน้ำเงินนะครับสีเทาแลมโบ
ว้าว สีดำด้าน
ดำด้านมีส่วนลดให้เลยไปดูคันต่อไปนะครับนี่ก็สปรินเหมือนกันใช่ไหม
สปินค่ะ 125 ซีซี
แต่ว่าเป็นสปริน125นะครับจัดโปรให้ FC หน่อย
โปรโมชั่นมีส่วนลดที่พักเท้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนลดสูงสุด 6,000 บาท ต้องรีบจอง
โอ้โห ส่วนลดเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ไปเป็นส่วนลดเงินดาวน์ของคุณลูกค้าได้เลยนะ
ถ้าซื้อสดอ่ะ
ถ้าซื้อสดสามารถเอาส่วนลดไปหักกับราคารถได้เลยนะคะ
โอ้ยนี่เขาจัดกันมาหนักๆจริงๆเลยนะครั่บอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกับเจ้านี่ยอดฮิตเลยนะครับน้องเล็กสเปคจัดนะครับผมกับเจ้า
ใช LX 125 cc
White Edition ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อปี
ใช่
2024 นี้ที่เป็นตัวรถสีฟ้าแล้วก็เป็นล้อขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะล้อแม็กขาว
นะครับ แล้วก็เบาะเป็นสีน้ำตาลโคตรเข้าอ่ะขายของเลย
ถ้าลูกค้าจองวันนี้ที่บูธนะคะ วันที่ 13 ถึง 19 นี้แถมตะแกรงหลัง
โอ้โหตะแกรงหลังเลยเหรอ
ไปให้เลย ใช่
สีขาว detail ของรถเลยนะ
มีส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท ต้องรีบจองนะคะวันนี้
จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับอ่ะไปดูคันต่อไปนะครับกับเจ้า
S 125 cc ค่ะ
คันนี้เปิดมาเลยก็คือเทศกาลวาเลนไทน์วันนี้
ใช่
สีแดง
ธีมวาเลนไทน์เลย
นะครับสีแดงนะสีแดงมีโปรเท่าไหร่ใส่ไป
มีโปรส่วนลดสูงสุด 13,000 บาท ต้องรีบจองนะคะวันนี้
โอ้ยอย่างคันนี้ราคาอยู่ที่100,000เท่าไหร่นะ
105,900 บาท
ลดไปเลย
13,000 บาท
โหนี่ราคาดีมาก
สุดยอด
สปอร์ตขายดีมาต่อมาคันนี้น้อง S 125 สีเหลืองพาสเทลแน่นะครับขายดีสติ๊กเกอร์ลายใหม่และสุดท้ายนะครับเจ้า S 125 สีเหลืองพาสเทลคันนี้น้องเฟิร์สบอกจัดหนักจัดเต็มจองกับน้องเฟิร์สภายในวันที่13 ถึง 19 นี้รับส่วนลดให้ไปเลย 10,000 บาทแน่แล้วก็ถ้าหากจองภายในบูธมีแถมอะไรอีก
ที่พักเท้าให้เลยค่ะ
พักเท้ามูลค่า
1,500 บาท
อันน่านะครับจัดหนักจัดเต็มให้จริงๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดนะครับเรามี gift set พรีเมียมให้กับลูกค้าที่เข้ามาที่บูธหรือเข้ามาที่จองภายในบูธจะได้ gift set พิเศษพิเศษจากเราไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
เช้าตื่นมาด้วยใจ ได้พบกับวันใหม่ มีเวสป้าคู่ใจ ไม่ว่าจะไปไหนมันทำให้หัวใจ เจออะไรนั้นง่ายได้ที่เวสป้าพัฒนาการไม่กังวลมากมาย แค่เข้ามาหน่อยหนึ่งความสุขรายล้อมใหญ่ เวสป้าพัฒนาการที่อยู่เดียวครบจบจริง หาของไม่ต้องวิ่งให้ใจเรายิ่งยิ้มอะไร